เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับ ช่วงนี้ก็มีนะครับหินมโนเนาะมาให้เราได้เปิดกันนะทุกคนนะ แล้วก็ใครที่ไม่ได้เปิดเนี่ยนะครับ สามารถเลือกนะครับเนาะเซตเนี่ยนะครับจากหนึ่งในสิบเซตได้ด้วยนะว่าอยากได้ monster ชุดไหนเนาะผมก็เลือกมาแล้วนะครับนี่คือผมมีตัวนี้ไม่มีตัวนี้ตัวเดียวเนาะแล้วก็ได้มาเดี๋ยววันนี้มารีวิวนะครับว่า เก่งหรือเปล่านะเพื่อนๆนะสำหรับนะครับเจ้ามูกวังเนาะนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่หลังจากที่อาทิตย์ที่แล้วผมได้ธาตุลมนะครับ วันนี้ก็ได้ธาตุไฟมาก็ครบแล้วนะสามธาตุหลักนะครับไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ตัวนี้เป็นสาย เอช พี เนาะนะครับผมก็เรียกว่า เลือดเยอะแต่ speed ไม่สูงนะ speed ต่ำนะครับเก้าสิบหก แต่มองว่า ไม่ได้เป็นปัญหานะเพราะว่า ตัวการใช้งานนะครับ ไม่ได้จำเป็นต้องออกก่อนออกไวเนาะนะครับ ออกทีหลังนะครับฉะนั้นเนี่ย เออเท่านี้ก็พอแล้วนะผมว่านะนะครับปลุกได้แม่นนะครับยี่สิบห้าถือว่าตรงสายมากๆนะครับ เพราะว่า พี่เกเนี่ยนะครับต้องใช้ความแม่นยำในการเล่นเนาะนะครับอ่ะไปดู skill ดีกว่าเนาะนะครับ ก็ ก่อนไปดู skill ก่อนไปรับชมคลิปนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกับ BLUECHANEL ด้วยช่วงนี้ก็ ไม่ได้ลงคลิปมาเกือบอาทิตย์เหมือนกันนะก็กลับมาแล้วนะเมื่อนะหลังจากที่งานเยอะมากช่วงนี้นะครับมีงานสวนด้วย ช่วยที่บ้านตัดทุเรียนมานะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะนะครับ ยังไงเป็นกำลังใจผมด้วยนะเมื่อนะ เอ่อ skill ที่หนึ่งนะครับ skill ที่หนึ่งเนี่ยเป็นการโจมตีศัตรูนะครับเรียกว่าโจมตีแรงตาม เอช พี สูงสุดของตนนะครับยิ่ง เลือดเยอะก็ยิ่งตีแรงแล้วก็มีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ทำให้ตีตีแล้วเนี่ยติดมึนงงหรือว่า stun นะครับเนาะ หนึ่ง turn นะครับถ้าอัพเต็มตรงนี้ก็จะได้เอฟเฟกต์ลดพลังบวกเข้าไปยี่สิบนะครับ ในส่วนของ skill นะครับผม skill ตรงนี้ก็เรียกว่า จากสิบห้าเนี่ยนะครับบวกอีกยี่สิบก็กลายเป็นสามสิบห้าเลยนะครับเนาะก็จะเหมือนกับธาตุมืดนะครับที่เราเล่นกันเป็นหลักเนี่ยเนาะ นะครับ แล้วก็ skill ที่สองเนี่ยนะครับเป็นการโจมตีทุกตัวเลยนะตีหมู่นะครับสองครั้งแล้วก็ตีแรงตาม เอช พี สูงสุดเนาะ มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะขโมยเอฟเฟกต์เสริมพลังหนึ่งอันเนาะจากนั้นเนี่ยนะครับก็จะฟื้น เอช พี ให้กับพวก นะครับผมทีละยี่สิบนะครับแล้วก็ฟื้น เอช พี ให้กับตนเองตามเอฟเฟกต์ที่ขโมยมาได้นะเพื่อนๆเนาะ อัพเต็ม cooldown สาม turn แล้วก็ damage แรงขึ้นนะครับเอฟเฟกต์ลดพลังเนี่ยบวกไปยี่สิบก็จะมีโอกาสถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับตัวนี้จะ skill เหมือนกับธาตุลมเลยนะหนึ่ง สองเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากอัพ skill เต็มนะครับบอกเลยว่าถ้าอัพ skill เต็มก็เก่งขึ้นแต่ว่ามันมีตัวธาตุมืดไงเราไปฟิลได้เนาะจะได้ประหยัดเดวิมอนนะครับผมก็เลยเป็นตัวเลือกว่า ผมยังไม่อัพนะครับเนาะแต่ว่าเท่าที่ลองใช้เนี่ยผมก็ถูกใจกับ skill แล้วนะเพราะว่า skill จริงๆแล้วเนี่ยนะครับไฮไลท์อยู่ที่ skill ultimate นะครับ skill ultimate เนี่ยคือเอ่อในเรื่องของนี่ครับ skill ลูกไฟตัวนี้นะทุกครั้งที่โจมตีศัตรูนะครับจะสร้างความเสียหายต่อเนื่องสอง turn นะครับก็คือติดพิษนั่นเองไม่ว่าคุณจะตี skill หนึ่ง skill สองนะครับก็ติดจาก passive เนาะ แล้วก็นะครับ เอช พี ของศัตรูเนี่ยจะถูกทำลายลงด้วยนะครับ ก็เรียกว่าเหมือนกับเราใส่ rune Destroy นะ แต่ว่ามันมี Destroy ใน skill ทำให้ไม่ต้องใส่ rune นะครับ แล้วก็ข้อดีก็คือนะครับเนี่ยเวลามันทำลาย Max เอช พี ใช่ไหมมันจะทำลายมันจะคิดจากนะครับความเสียหายต่อเนื่องที่อยู่บนหัวศัตรูในการต่อสู้เนาะ ยิ่งนะครับ ติดพิษนะครับเข้า turn ในเลือดลดนะครับ Max เอช พี ก็จะถูกทำลายลงไปเนาะแล้วก็ความเสียหายเพิ่มเติมเนี่ยก็แรงตาม เอช พี ที่ถูกทำลายไปด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ย ครั้งต่อไปตีครั้งแรกอาจจะไม่แรงนะครับแต่บอกเลยว่า late game ท้ายเกมเนี่ยฝั่งศัตรูติด หลอดแดงนะครับตัวนี้ตีแรงขึ้นแน่นอนนะท่าหนึ่งท่าสองเนาะนะครับผม Leader Skill นะครับเพิ่ม เอช พี ธาตุไฟ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะเพราะว่า ธาตุไฟเนี่ยนะครับมีตัวแจกพิษเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นแกรอนะฮะ ล่มไฟนะครับโอ้ยังไม่หมดทุกคนมีค่อนข้างเยอะนะเดี๋ยวผมคร่าวๆแล้วกันเนาะ ยกตัวอย่างจะเป็นธาตุไฟที่แจกพิษคร่าวๆหลักๆเลยนะนี่ครับบัตรเดียกระเป๋าไฟนะครับ มีใครกันมี เอ่อแกรอนะครับผมแกรอก็ตัวนี้เนาะตัวเดียวกันนะครับแม็กนัทเนี่ยนะแจกพิษเพลินเลยครับเพื่อนๆ แล้วก็มีใครครับโทเทมไฟนะ <laughs> แจกพิษ ใครอีกเอ่อดูอิดไฟนะครับจะแจกพิษนะครับอ๋อลมไฟโอ้โหหลายตัวเลยเนี่ยเยอะกว่าเยอะมาก นะครับอันนี้เอาหลักๆเนาะนะครับยกตัวอย่างมาประมาณนี้ก่อนนะครับเพราะว่าพอมันเป็นหลีธาตุไฟเนี่ยมันก็จะเพิ่มเลือดให้เพื่อนด้วยส่วนใหญ่ตัวแจกพิษนะครับจะเน้นค่า เอช พี ค่อนข้างสูงจะได้ยืนนานๆแล้วก็ค่าแม่นนะครับ มาดูถึงเรื่อง rune กันบ้างนะ rune ที่ใส่นะครับแน่นอนแหละนะครับท่าหนึ่งท่าสองมันตีแล้วติดพิษขนาดนี้นะครับก็ต้องใส่เป็น Extra Turn นะครับส่วนอีกคู่นึงเนี่ยผมก็มองว่าเป็นเคาน์เตอร์ค่อนข้างดีมากเนื่องจากนะครับเวลาที่มันสวนออกไปท่าหนึ่งเนี่ยท่าหนึ่งมันมีโอกาสติดพิษถูกไหมมันสวนด้วยท่าหนึ่งนะครับศัตรูติดพิษแล้วก็มีโอกาสมึนงงด้วยได้สองอย่างเลยสองเด้งเลยผมก็เลยใส่เคาน์เตอร์ไปคู่หนึ่งนะครับ หรือใครที่ไม่อยากใส่เคาน์เตอร์อะใส่เป็นผนึกก็ได้นะครับเนาะจะได้ติดผนึกด้วยนะครับจะได้แบบว่าไม่ต้องติด เอ็กซ์ ขึ้นมานะเวลาโดนผนึกนะครับหรือจะใส่แม่นก็ได้เนี่ยสมาธิเพิ่มแม่นอีกยี่สิบนะครับทำให้ทำ rune ง่ายขึ้นนะครับหรือจะใส่เป็น คิดอะไรไม่ออกบอกวิวนะครับเนาะ การโดน re skill การโดนใบการโดนลดเกรดนะครับอ่ะก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ stat หลักๆของ rune ก็จะเน้นเป็นค่า speed ค่าแม่นค่าเลือดนะครับแล้วก็มี defense เนาะนะครับตัวนี้ไม่ต้องทำ damage จาก cri rate cri dam นะครับฉะนั้นไม่จำเป็นนะครับเน้นเลือดเยอะๆแม่นเยอะๆ def เยอะๆนะครับ artifact นะครับผมก็ใส่เป็นกันธาตุก็ได้นะเพื่อนๆนะ นะครับอ่าส่วนใหญ่ก็ใส่กันธาตุแล้วก็ damage แรงตาม เอช พี เนาะ อีกข้างหนึ่งนะครับก็ใส่เป็นแม่นนะครับ skill สองแม่น skill สามแม่น skill สามแม่นมีผลนะทุกคนนะเพราะว่า passive เนี่ยนะครับมันติดพิษจาก passive ถูกไหมฉะนั้นเนี่ยอัด skill สามแม่นเข้าไปด้วยนะครับ stat ออกมาเลือดสามหมื่นนะครับ defense เนี่ยขอห้าร้อยบวกเนาะนะครับมันจะได้ถึก ถ้าไอตัวไหนที่มันเป็นสาย เอช พี แล้วเนี่ยนะครับมันถึกก็จริง แต่ถ้าเกิดว่าเกราะมันแตกเมื่อไหร่นะเพื่อนๆนะโอ้โหบอกเลยว่าเลือดไหลเป็นน้ำเลยนะครับโดนตีเข้าไปเนี่ย เลือดก็เลือดเลยครับ <laughs> ไหล ไหลเป็นทางนะฮะก็ฉะนั้นเนี่ย def เยอะๆหน่อยนะอาจจะได้แปดร้อยก็ได้นะแล้วก็มีแม่นนะครับแม่นลุ่มแฝกสักแปดสิบห้าก็ได้เนาะมาตรฐานนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ หลักๆตัวเนี้ยจะไม่เหมือนธาตุลมธาตุลมกันบ้านค่อนข้างเก่งนะส่วนธาตุไฟเนี่ยกันไม่ค่อยเก่งนะครับธาตุไฟเวลาเขาบุกเราใช่ไหมส่วนใหญ่เขาใช้ทีม ทีมบางๆไวๆฉะนั้นเนี่ยมันไม่ต้องไปทำลาย max เอช พี ใครนะครับก็นี่ในการบ้านที่ถึกพอเนาะนะครับมา เดี๋ยวตัวที่ใช้นะครับเดี๋ยวผมขอลองบ้านนี้แล้วกันนะนะครับบ้านนี้เลยเนาะก็จะเป็นทีมสาดพิษนะครับเนาะปกติเลยนะครับนี่ประมาณนี้เนาะนี่มีแกรอนะครับ แล้วก็มีลมไฟนี่หาง่ายๆอยู่ง่ายๆเลยนะทุกคนนะ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับหรือใครที่แบบว่าอยากได้เนาะนะครับ ใครที่เรียกว่าอยากได้ตัวที่มันค่อนข้าง safe เนี่ยนะก็อาจจะเป็นตัวฮิวก็ได้นะหรือนกแก้วไฟอะไรพวกนี้ก็ช่วยได้นะครับ นี่ไม่ติดไม่ติดใช่ไหมไม่ติด จะพยายามจะตีให้ดูมันติด stun เนาะนะครับไป stun ธรรมดาไปก่อน นะครับทัดลมมาตีแล้วทุกคนนะครับ อ่าแล้วก็ติด stun แบบนี้ไปเนาะไม่เป็นไรนะครับกดเข้าไปปึ้งปึ้งปึ้งนะ นี่เห็นไหมเวลามันตีเห็นไหมดู max เอช พี ลดนะครับ เห็นไหมโอ้โหเรียกว่ายิ่งทีมถึกๆกับกันบ้านนะใครก็แล้วแต่ที่แบบถึกๆกันนะครับยิ่งอาร์คแสงตระกูลอะไรพวกนี้กันบ้านนะครับโอ้โหโดนทำลาย max เอช พี นี่แล้วฮิวแรงด้วยนะนะครับเห็นไหมจะตายแล้วทุกคนไอตัวธาตุไฟนะไอตัวธาตุลมเนาะ เนี่ยครับ กด skill ไปอีกรอบกันเลยอะ เห็นไหมทนพิษบาดแผลไม่ไหวทุกคนนะครับ นี่ เรียบร้อยครับโอ้โหไปไงบุกง่ายเลยไหม <laughs> แต่ว่าต้องหาทีมที่เข้าเนี่ยที่เป็นธาตุไฟหรือธาตุลมขาด้วยนะครับ อย่าไปตีมอนธาตุน้ำนะเพื่อนๆนะไม่ใช่เจออาร์คน้ำวาไฟนี่ตีไม่เข้านะครับ เออก็จะประมาณนี้เนาะนะครับสำหรับการเล่นเหมาะกับทีมบุกครับผมนะครับหรือว่า arena เนี่ย ถ้าเวลาคุณเจอทีมกันบ้านเอ่อทีมบุกเร็วๆอย่างเงี้ยทีมบุกไวๆอ่ะเดี๋ยวผมลองให้ดูสักบ้านแล้วกันเนาะ สมมติว่าคุณเจอทีมประมาณนี้เนาะนะครับทีมประมาณนี้แหละอ่ะ เดี๋ยวผมเอาอันนี้ลงเอาอันนี้ออกเนาะ สมมติว่าคุณเจอทีมกันบ้านประมาณนี้คุณใส่เข้าไปนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูกันว่าไหวหรือเปล่านะครับ สมมุติเขาเป็นทีมไวไงนะเขาเป็นทีมไวทีมกันบ้านแบบบุกทีมเปิดก่อนอย่างเงี้ยอ่ะเราก็ทีมถึกเข้านะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยๆเล่นไป นี่ครับ แจก debuff ไปก่อนนะครับ นี่แล้วก็ skill เลยครับผมจะได้โดนทุกตัวเนาะเห็นไหมเข้า turn นะครับเลือดลดเมื่อไหร่เนี่ยนะ max เอช พี ก็โดนทำลายนะครับ แล้วยิ่ง late game มันยิ่งตีแรงนะนะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะครับ max เอช พี โดนทำลายเข้าไปเนาะ นะครับ เรียกว่าชอบเลยเห็นไหมโอ้โหดู ดูเพื่อน นอกจากจะลดเลือดยังไม่พอนะครับดูนะฮะ แรงมะล่ะเดี๋ยวผมตีวาน้ำเออวาน้ำให้ดูเนาะ แต่วาน้ำมันไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะเนื่องจากมันเป็นธาตุน้ำนะครับเนาะมันอาจจะแบบไม่ค่อยติดเท่าไหร่แต่ธาตุไฟเนี่ยหรือธาตุลมเนี่ยหรือธาตุอื่นๆเนี่ยนะครับที่ไม่ใช่พวกวาน้ำเนี่ย โอ้โหโดนเข้าไปนะมีร้องทุกคนนะเราตีตีไปก่อนนะ นี่ดูครับ เป็นไงเพื่อน ลดเลือดสิครับ จะไปรออะไรเนาะ เนี่ย โอ้โห วนเข้าไป นี่ครับ มาแล้ว skill อีกรอบนึงเนี่ย มันเหมาะกับการเล่นคือแบบ เอาไปแจกพิษ เอาไปบุกเขามากกว่านะครับเนาะ ธาตุไฟนะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ดี ลงหอก็ได้เพื่อนๆนะ ใครที่เล่นหอ hard แล้วแบบโอ้พี่ ไต่หอ hard โคตรช้าเลย <laughs> พี่เนี่ย ไอชั้นไหนดีอ่ะชั้นนี้แล้วกันเนี่ย ไต่หอ hard เนี่ยอย่างช้าเลยพี่ มีทีมไวๆไหมครับ อ่ะสมมุติว่าผมเอาทีมนี้ออกเนาะนะครับ ไปเดี๋ยวไปทำลาย max HP กันดูนะว่าโดนเข้าไปแล้วเนี่ยจะร้องไหมนะฮะ นี่นะครับมาถึงก็แจกพิษไปก่อนนะครับ นี่ stun เข้าไปด้วยนะโดนเข้าไปนะแกรอเข้าไปอีกนะฮะ นี่ครับปึ้งปึ้งปึ้งเข้าไป ลมไฟโรยเข้าไปอีกนะครับ ลองล่มบอกว่าดีจ้าเอาล่มไปกินเนาะนี่ตัวนี้สาดเข้าไปอีกรอบฮะ ไอ้ตัวนี้สาดก็ว่าเจ็บแล้วนะนี่เพื่อนๆดูนะเห็นไหมเห็นเลือดไหมฮะเห็นไหมโดนทำลายเป็นข้อเลยครับ เวลาที่มันเข้า turn เนาะเดี๋ยวดูนกนะเดี๋ยวดูการูด้าเห็นไหมโอ้โหลดไปแล้วนะครับ ดูดินะฮะแบบ skill ดีจัดนะ ยิ่งไต่หอเนี่ยนะครับเจอพวกลูกสมุนเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่า ยิ่งจะแบบว่าเราเจอตัวที่มันฮิวใช่ไหมมันฮิวไม่ขึ้นนะครับโดนเหมือนกับทำลาย max เอช พี ไปแบบนี้เนาะ ก็เป็นตัวที่ดีนะครับใครเปิดได้ก็แนะนำให้ปั้น skill อาจจะยังไม่ต้องอัพก็ได้นะนะครับอาจจะอัพในอนาคตหรือว่า อาจจะฟิลเนาะอาจจะฟิลมาอัพก็ได้เผื่อเรามีอะไรวัตถุดิบเหลือๆเงี้ยพวกตัวสีดาวเปิดได้บ่อยๆเงี้ยเอาฟิลมาอัพเลยครับประหยัดเดลมอนนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกันด้วยนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่ง subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะวันนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม